วิทยาลัยชุมชนยะลา สถานศึกษาของชุมชน แหล่งเรียนรู้ของเราทุกคน สร้างปัญญาชน
แรงจูงใจหรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้กระผมนั้นเลือกเข้าศึกษาในรั้ววิทยาลัยชุมชนยะลานะครับหนึ่งเลยนะครับค่าเทอมถูกจะบอกว่าค่าเทอมรั้ววิทยาลัยชุมชนยะลานี้นะครับเทอมละไม่เกิน 1,000 บาททำให้ข้าพเจ้านั้นสามารถเรียนได้สองก็คือในส่วนของการศึกษาการเล่าเรียนนะครับ วิทยาลัยชุมชนยะลานะครับ เรียนแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ และจันทร์ถึงศุกร์สามารถทำให้ข้าพเจ้านั้นทำงานประจำได้อีกด้วยนะครับ ตอบโจทย์กับคนที่กำลังทำงานอยู่ด้วยนะครับ ในเรื่องของ อาจารย์นะครับที่รุดภูมิใจมากๆ ซึ่ง เวลาเรามีปัญหาหรือว่าเราไม่สบายใจนะครับ เราก็สามารถที่จะปรึกษาอาจารย์ได้ แล้วก็อาจารย์เขาจะอยู่เคียงข้างเราอยู่ตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกอบอุ่นนะครับที่รุดอยากจะแนะนำเลยนะครับ วิทยาลัยชุมชนยะลาครับ ขอบคุณครับ
ที่เลือกเข้ามาเรียนที่นี่นะครับผมในสาขาเทคโนโลยีการเกษตรนั่นก็คืออยากได้ความรู้ในเรื่องของการทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักและก็ปศุสัตว์นะครับผมที่นี่ก็สามารถที่จะ ให้ความรู้สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการความรู้ในส่วนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำการเกษตร หรือว่าการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับผมสามารถให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับผม ตอนหลังจากที่จบไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มีการประกอบอาชีพในส่วนของเป็นลูกจ้างของหน่วยงานรัฐนะครับผมนอกจากนี้ยังใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานนะครับผมในการทำการเกษตรนะครับในบริเวณบ้านที่ได้รับความรู้จากวิทยาลัยชุมชนจังหวัดยะลาเนี่ยครับผมไปสามารถที่จะต่อยอดและก็สร้าง รายได้เสริมให้กับตนเองและครอบครัวได้อีกทางหนึ่งครับผม ครับอยากจะฝากถึงผู้ที่สนใจนะครับที่จะเข้ามาศึกษาต่อในวิทยาลัยชุมชนจังหวัดยะลานะครับ ก็ให้ค้นหาตัวเองนะครับ ผมว่าตัวเองชอบในด้านไหนนะครับ แล้วก็ค้นหาความรู้ได้จากที่นี่นะครับ รับรองว่าที่นี่ มีความรู้ที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะครับ ผมทั้งยัง มีเวลาเรียนแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ผมแต่อัดแน่นไปด้วยความรู้มากมายครับผม